สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังพาน้องช้างออกจากป่านะคะ กลับบ้านไปกินน้ำกันนะคะ ภาพอาจจะสั่นๆเนาะนะคะ เนื่องจากว่าแม่ควานอยู่บนช้างนะคะ มันก็จะสะเทือนนะคะ ก็ไม่มีไม้กันสั่นนะคะ ก็อาจจะสะดุดเนาะนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ บรรยากาศยามช่วงสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะ เรากำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ พี่ฝ้ายของเราดินเต็มเลยนะคะนี่ ดูข้างบนนะคะ <laughs> เปรอะเปื้อนมากนะคะ ข้างหลังไม่ได้ดินเลยนะคะ พากันเล่นฝุ่นเล่นดินนะคะ ก็ช่วงเย็นๆนะคะ พาน้องออกจากป่านะคะ กลับบ้านไปอาบน้ำแล้วก็เข้าหลักนะคะ ปะฝ้ายปะ น้ำกินไม่ได้เนี่ยนะคะ มีน้ำอยู่ในกระมังนะคะ ก็กินไม่ได้นะคะ เป็นน้ำที่ไม่สะอาดเนาะนะคะ ก็กลับไปกินน้ำประปาที่บ้านกัน แล้วก็อาบน้ำด้วยนะคะ ก็ไปอยู่ป่า ท้องก็ไม่ตึงนะคะ เพราะว่าป่ามันก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์มีอาหารเต็มที่นะคะ เพียงแค่ว่าอย่างน้อยๆการอยู่ป่านะคะ มันไม่ต้องโยกรอทั้งวันนะคะ มันมีต้นข่อยนะคะ เครือเขาเรียกว่าเครือแดงนะคะ ที่เป็นยางๆที่ใส่แผลเนาะ ให้ช้างได้กินบ้างนะคะ มันอาจจะไม่อิ่มเต็มที่อิ่มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันสามารถทำให้ช้างได้มีอาหารทานขั้นเวลาในระหว่างที่รอนะคะ อาหารจากเราที่ไปหามาให้วันนี้มีอ้อยนะคะ กับต้นสับปะรดเนาะให้น้องๆนะคะ เป็นเตียงเออเจ้าเตียงแล้วเท่าแล้วอืมพี่ฝ้ายพาแม่ควานเดินรุยแต่ป่านะคะ โดยเฉพาะว่าตรงไหนนะคะ ที่เดินไปแล้วเจอรังมดแดงเนี่ยนะคะ ไม่อยากจะพูดเลย <laughs> คือเราสูงนะคะ เราอยู่บนช้างอ่ะ เราสูงนะคะ แล้วเราชนกับรังมดแดงพอดี อือหือนะคะ ไม่อยากจะพูดนะคะ เกาะเต็มหัวแม่ควานแล้วแม่ควาน <laughs> ผมเยอะเนาะผู้หญิงอะค่ะ ผมเยอะเนาะแล้วมดแดงก็ชอบซะด้วยนะคะ กว่าจะปัดออกได้ ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ถ้าเราแบบเห็นทันเราก็หลบทันได้ แต่ถ้าเรา <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นรังมดแดงก็เต็มหัวแม่ควานนะคะ ก็กัดไปถึงบ้านแหละนะคะ มารุมมาตุมกันอยู่นะคะ ก็ชินแล้วนะคะแม่ควานนะคะ อยู่กับช้างก็มันก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีแผลมีอะไรนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าชีวิตควานช้างนะคะ มันก็จะสบายไม่ได้ <laughs> นะคะเพราะว่าเอ่อเราเลี้ยงช้างแบบธรรมชาติเนาะนะคะก็อาจจะ เจอน้ำนะคะเจอไม้ขีดข่วนนะคะเจอมดแดงบ้างนะคะ ก็พี่เย็นนะคะเดินนำ ถ้าพี่เย็นไปไกลอ่ะพี่ฝ้ายวิ่งตามนะคะ เมื่อเช้าพาแม่ควานหนีน้องหมาตรงนี้แหละนะคะมีเสียงรถไถอยู่ในสวนข้างๆนะคะ แล้วมีน้องหมาวิ่งตามหลังช้างอะค่ะแล้วช้างเขาระแวง ช้างทุกเชือกนะคะเขาจะกลัวน้องหมานะแล้วระแวงน้องหมา นะคะยกเว้นเชือกที่น้องหมาที่เขาชินแล้วก็ไม่เท่าไหร่แต่น้องหมาที่เขาไม่เคยรู้จักนะคะมันก็เป็นธรรมดาโอ้โอ้ยพี่ฝ้าย ขาดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยกระเป๋านะคะ เข้าป่ามันก็ธรรมดานะคะเขาไม่ให้สะพายกระเป๋าไม่ให้ใส่อะไรนะเพราะว่ามันจะเกาะกิ่งไม้เมื่อกี้กระเป๋าแม่ควานเกาะกิ่งไม้แต่ว่าแม่ควานเอาไว้ใส่โทรศัพท์เนาะนะคะไม่ได้ สะพายไปเฉยๆนะคะเป็นแบบของมีค่าอะไรนะคะเพียงแค่เอาไว้ใส่โทรศัพท์เวลาลงจากช้างหรือขึ้นช้างค่ะก็เอาเก็บในกระเป๋าแล้วเราก็ขึ้นนะคะก็ มันก็เสี่ยงนะคะแตกตกแตกเนาะ เรียนไฟ อันนี้กาละแมนะคะ น้องกาละแมไม่มีร่มอยู่แล้วนะคะ กาละแมไม่มีร่มอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าของเขานะคะ เขา ไถ เนี่ยนะคะตรงนั้นเขาไถน่าจะเตรียมปลูกหญ้านะคะ ก็เลยทำให้ต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ กลับถึงบ้านก็ไปอาบน้ำกัน ไปเอ้ย จะแวะเล็มแต่ ของ ข้างทาง เดี๋ยวพี่เย็นไปก่อนแล้วให้พี่เย็นไปก่อนฮะ ฮะปะ
ปั่นมะมะถึงอังมันนี่อังก้อยเลยไหม
เรียกว่าหน้าบะเท่
สุดยอดเลยโมเน่
ปะ
มานามาแท้เนาะ แท้เกียกเกียกอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องนะคะ